สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Superbike Podcast กับ Benz Superbike นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเจ้า Suzuki Burgman 400 2021 กันนะครับ สำหรับเจ้า Burgman 400 2021 นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีเป็นหลักครับ โดยในส่วนของดีไซน์จะมีแค่เพียงสีสันใหม่เท่านั้นนะครับ ดีไซน์ของเจ้า Burgman นะครับ หลักๆก็จะไม่ได้จี๊ดจ๊าดหล่อเท่แบบวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าจะมีความสวยงามเรียบหรูในแบบของผู้ใหญ่มากสักหน่อยนะครับ ระบบไฟส่องสว่างที่ให้มาเป็นแบบ Full LED ทั้งคันนะครับ และยังมีไฟ Daytime Running Light หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Daylight อีกด้วย นอกจากนี้นะครับเรือนไมล์จะเป็นแบบผสมทั้งดิจิทัลและอนาล็อกนะครับ โดยมีการพัฒนาให้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถแสดงผลข้อมูลได้มากขึ้นนะครับ โดยในตอนนี้สามารถแสดงผลอัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ได้แล้วนะครับ มาพูดกันถึงส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับผม หลักๆก็คือการปรับใหม่เพื่อรองรับมาตรฐานใหม่ Euro 5 นะครับ เครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดียว 399 cc นะครับ แต่ว่ามีการเพิ่มระบบจุดระเบิดแบบใหม่นะครับ เป็นแบบหัวเทียนคู่ ให้กำลังแรงบิดที่ดีขึ้น ตั้งแต่ในรอบต่ำๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนวาล์ว timing ใหม่ ให้สตาร์ทได้ง่ายและมีรอบเดินเบาที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับเปลี่ยนรูหัวฉีดใหม่นะครับเพื่อให้การจ่ายน้ำมันทำได้ง่ายขึ้น และปรับตัว cat ใหม่นะครับเพื่อให้ไอเสียผ่าน Euro 5 ได้ โดยเครื่องยนต์ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่นี้นะครับจะมีแรงม้าลดลงเพียงเล็กน้อย โดยเคลมแรงม้ามาที่ 29.2 แรงม้าที่ 6,300 รอบนะครับและมีแรงบิดสูงสุดที่ 35.2 นิวตันเมตรที่ 4,900 รอบครับในส่วนของเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเคลมมาที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับดังนั้นถังน้ำมันขนาด 13.5 ลิตรที่มีให้มานะครับจะช่วยให้รถวิ่งได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ถังได้แบบสบายๆนะครับมาต่อกันที่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างของเจ้า Burgman 400 นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นไม่เหมือนกับ Scooter ในพิกัด 400 ซีซีคันใดๆนะครับจุดแรกเลยนะครับก็คือระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกคู่นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวซึ่งปกตินะครับค่ายอื่นๆจะให้ดิสเบรกหน้าแค่ดิสเดี่ยวนะครับผมนอกจากนี้นะครับเจ้า Burgman ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของระบบกันสะเทือนนะครับแม้ว่าโช้คด้านหน้านะครับจะเป็นโช้ค telescopic ธรรมดานะครับแต่ในส่วนของโช้คหลังนะครับจะเป็นโช้คเดี่ยวปรับ preload ได้ 7 ระดับทำงานร่วมกับกระเดื่องซับแรงนะครับซึ่งจะให้การขับขี่ที่นุ่มนวลไม่เหมือนใครนะครับมาต่อกันในเรื่องฟังก์ชันด้านความสะดวกสบายนะครับก็ไม่มีอะไรเหมือนใครอยู่หลายๆจุดนะครับตั้งแต่ฟุตบอร์ดที่เว้าให้คนร่างเล็กขาถึงพื้นได้ง่ายนะครับช่องเก็บของใต้เบาะขนาด 42 ลิตรใหญ่เพียงพอที่จะใส่หมวกเต็มใบได้ 1 ใบกับครึ่งใบอีก 1 ใบนะครับนอกจากนี้ด้านหน้ายังมีช่องเก็บของอีก 2 ช่องนะครับภายในช่องเก็บของยังมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อีก 1 จุด และอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ ก็คือมีการเจาะร่องนะครับสำหรับใช้โซ่คล้องล็อกรถได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันกันขโมยนั่นเองนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ก็ถือว่ามีการปรับปรุงมาได้ถูกใจนะครับ ก็คือมีการเพิ่มระบบ Traction Control เข้ามาในตัวรถแล้วนะครับ ตอนนี้มีระบบเบรก ABS นะครับที่มีกล่องคำนวณที่เบาลงเล็กน้อยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Suzuki Easy Start นะครับช่วยให้สตาร์ทรถได้ง่ายเพียงกดปุ่มเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยไม่ต้องกดค้างนะครับ แต่ก็ยังอยากจะขอติว่าทำไมยังไม่ให้ smart key มาสักทีนะครับ ทั้งที่หลาย ๆ ค่ายเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ สรุปสั้น ๆ ท้ายคลิปนี้อีกทีนะครับ เจ้า Suzuki Burgman400 2021 นะครับ ก็ปรับปรุงมาใหม่ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีทำให้โมเดลใหม่นี้มีความน่าสนใจและคุ้มค่ามากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะปรับราคาขึ้นจากเดิมที่ราคา 214,000 บาทมาสักกี่มากน้อยครับ สุดท้ายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราซูเปอร์ไบค์ได้นะครับ โดยการกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็น Instagram นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ และสุดท้ายนะครับช่องทางใหม่นะครับ Twitter นะครับผม โดยสามารถดูได้ที่บาร์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ